แล้วในวันนี้นะจ๊ะจะมาทำ vlog กุ๊งกิ๊งกินกล่องแก้วอีกแล้วจ้า EP ที่ 2 แล้วนะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผม เปรี้ยวเผ็ดหวานหลับฝันดีไหมคะเมื่อคืนน่ะ
ดี
ลิบบี้ไปกรุงเทพมาตั้งนานอยู่คิดถึงคิดถึงอ่ะ รักที่สุดในโลกเลยเนี่ย อร่อยไหมคะ เป็นไงคะรังผึ้ง
เราวิ่งมาเบี้ยว
เปรี้ยวเหรอลูกเหรอ
หน่อย
หรอ ตอนนี้ดิวก็มาแวะปั๊มปตทนะมาซื้ออเมซอนกินนะจ๊ะเพราะว่าร้านคาเฟ่ต่างๆในพิษณุโลกวันนี้ก็คือหยุดหมดเลยหยุดสงกรานต์นะครับผม ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ เข้ามาแล้วดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของดิวด้วยนะครับผมดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ แล้วในวันนี้นะจ๊ะจะมาทำ vlog กุ๊งกิ๊งกินกล่องแก้วอีกแล้วจ้า EP ที่ 2 แล้วนะครับผมก็คนไม่ค่อยดูกันหรอก แต่ว่าคนทำมาชอบทำนะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจ ฝากดู ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ subscribe ช่องให้ดิวด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ vlog กุ๊งกิ๊งของเรานะ บอกเลยว่า no plan จ้ะ ยังไม่มีความคิดเลยนะว่าวันนี้จะถ่ายอะไรจะทำอะไรนะครับผมแค่รู้สึกว่าวันนี้ฉันอยากถ่าย vlog จ้า วันนี้เป็นวันที่ 12 เมษายนนะครับ 2568 วันพรุ่งนี้จะเป็นวันสงกรานต์แล้วนะครับผมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พี่พิษณุโลกนะที่จังหวัดที่ดิวอยู่นะครับตอนนี้รถติดแน่นมากเลยนะดิวก็เลยยังไม่มี plan ว่าจะไปไหนเพราะว่าขอดูสภาพการจราจรก่อนนะจ๊ะว่าฉันจะไปตรงนู้นตรงนี้ที่ฉันอยากไปได้ไหมนะคือตอนนี้เลยเนี่ยอยากจะหาอะไรกินกรุบกริบแบบว่าไม่ได้กินหนักนะเธอกินเป็นขนมนมเนยอยากจะไปร้านกาแฟร้านคาเฟ่แต่ว่าขอดูทรงบนถนนก่อนว่าบนถนนเขารถติดมากไหมถ้าติดมากก็บ๊ายบายนะจ๊ะเจอกันนะครับขับรถออกไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเลยครับรถติดเอาเรื่องอยู่นะดิวจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถนนเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นบรมไตรโลกนาถนะครับผมมันไม่ติดอย่างนี้นะอันนี้คือกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคนค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะรถติดนะครับพรุ่งนี้ติดหนักกว่านี้อีกเพราะว่าเขาจะเริ่มเล่นสงกรานต์กันแล้วเธอนั่นไงทุกคนไม่ทันขาดคำนะครับผมรถติดได้เรื่องอยู่นะจ๊ะตอนนี้ดิวขับแค่ประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพราะว่ารถติดมากจ้า แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้หนักกว่านี้อีกเพราะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสงกรานต์วันแรกนะครับ13เมษายนนะ2568นะจ๊ะโอ้โหติดเวอร์ plan ว่าจะไปนั่งกินนู่นกินนี่ชิวๆน่าจะไม่ได้ละทุกคนรถติดมากจริงๆดูไม่อยากเสี่ยงนะครับผมกว่าจะถึงออฟฟิศนี่ดูว่าน่าจะยาวอ่ะเพราะฉะนั้นขอแบบไม่มี plan นะ no plan เลยนะทุกคนไปเรื่อยๆกัน walk ไป
A few moments later.
สรุปนะครับรถมันติดมากมาออฟฟิศตัวเองเนี่ยแหละจ้ะเดี๋ยวมาขอข้าวกินจากพี่แม่ครัวนะครับแล้วก็ขอกาแฟน้องกินนะจ๊ะ เลิศเชิดเชิด พี่รุน ออกกล้องหน่อยสิ จะมาขอข้าวกินจ้ะ
จ้า
เอาเป็นแบบเดี๋ยวกินตรงนี้แหละ หมูกรอบได้ไหม คะน้าหมูกรอบมีไหม
คะน้าหมูกรอบรู้สึกจะเหลือมาที่นี้มันจะมีแต่มันนะพี่
หรอไม่เอาดีกว่าต้มยำกุ้งไข่เจียวอะ
ได้จ้ะ
แต่ว่าแบบกินบ่อยจนคนใน vlog เขาแบบจนคนใน vlog เขาเบื่อแล้วพี่รุนเอาอะไรดีวะแต่อยากกินน่ะต้มยำกุ้งไข่เจียวหมูสับดีกว่าเนาะ
ได้จ้ะได้
โอเคโอเค
ได้
เมนูสิ้นคิดนะทุกคน กาแฟอร่อยมากครับ ไว้ใจกาแฟร้านตัวเองเท่านั้นนะ อร่อยจริงๆ ตอนนี้นะครับมาเปิดคอมนะ เดี๋ยวทำงานทำการนิดนึงนะครับผมงานดิวก็คือว่าต้องเช็ค Agoda นะครับผมบ้านดิวทำธุรกิจโรงแรมด้วยเนาะเข้าไปดูใน Agoda นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่าน brief ลูกค้า ซึ่ง brief ลูกค้าเนี่ยเป็น brief งานที่ได้จากงาน influ นะครับผมเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์มาให้รีวิวนะครับผมก็นะอ่าน brief ลูกค้าแต่ว่าดิวอ่านคร่าวๆแล้วแหละ brief ลูกค้าอันนี้คือเลิศมากเลยนะเป็น brief ที่แบบทำความเข้าใจง่ายนึกออกไหมไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายนะครับชอบมาก brief สบายๆทำงานง่าย
A few hours later.
มานั่งกินข้าวกับพื้นอีกแล้วนะครับผมข้าวจะบอกว่าต้มยำกุ้งไข่เจียวหมูสับอีกแล้วนะเข้าใจว่าทุกคนที่ดู vlog ดิวมาตลอดเนี่ยจะต้องเบื่อเพราะดิวกินบ่อยมากๆนะครับผมแต่จะบอกว่าแม่ครัวดิวทำอันเนี้ยอร่อยมาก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 จริงๆนะทุกคนนะเนี่ยให้ดูนะครับผมหน้าตาเดิมๆแต่อร่อยมาก กินก่อนนะครับ นี่เลยไข่เจียวหมูสับฉ่ำๆอร่อยต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผม เปรี้ยวเผ็ดหวาน
A few moments later.
นั่งทำงานนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็นี่แหละกำลังแบบตอบเมลบ้างอะไรบ้างเช็คอีเมลนะครับผมเผื่อมีลูกค้าติดต่องานมานะแล้วก็ดูในระบบ Agoda นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะบ้านดิวทำโรงแรมด้วยทำร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จริงๆมีธุรกิจอีกหลากหลายนะครับแต่ว่าที่ดิวรับผิดชอบเนี่ยคือตรงนี้นะเดี๋ยวก็นั่งทำงานกันเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะต้องไปนั่งดู YouTube ดู Netflix อะไรอย่างงี้นะครับผม และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวช่วยในการดู YouTube ดู Netflix ให้มีอรรถรสที่ดียิ่งขึ้นนะจ๊ะ นี่เลยจ้า MM Moji จ้า นี่เลยนะครับโมจิโมใจโมจึ้งอร่อยมากๆเลยนะ MM Moji ของนครสวรรค์นะครับผมจะบอกว่าตัวเนี้ยนะดิวชอบกินมากๆ เวลาแบบว่าดูทีวีเวลาเบื่อๆจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยหยิบโมจิเข้ามากินนะ อร่อยมาก อันนี้มันจะเป็นโมจิแบบนิ่มๆนุ่มๆเนาะพอเข้าปากปุ๊บมันก็จะแบบหอมมันอร่อยหวานนัวๆนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงเลยกล่องนี้ประมาณ 30 กว่าบาทเองนะ ถ้าใครอยากได้นะครับผมเดี๋ยวที่แปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะครับผมกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมจิ้มตะกร้ากันได้เลยเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะ ชิมกัน นะครับ ทำให้เราดูหนังดูละครได้สนุกยิ่งขึ้นเขาแพ็คมาดีมากเลยนะ ข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นซองอย่างนี้นะครับผมเป็นซองสุญญากาศที่แบบแกะยากมาก เพราะว่าแพ็คมาดีจริง ๆ แล้วก็ มีซองกันชื้นด้วยก็อย่าเผลอไปกินซองกันชื้นแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> พอแกะออกมานะ หอมเลยเห็นไหมทุกคน หอมเลย หอมจึ้งน่ากินเวอร์ เอาละนะ ชิมให้ดูกันนะครับเอาละนะ นี่ อันนี้เป็นไส้ถั่วไข่แดงเค็ม หอมมันหอมหวาน ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวดิวให้ดูนะดิวสั่งพี่แม่ครัวนะครับให้ทำกับข้าวให้ดิวนะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวนะจ๊ะก็เดี๋ยวร้านคาเฟ่ก็จะหยุดช่วงสงกรานต์นะครับผม 13 14 15 เจอกับพนักงานอีกทีหนึ่งวันที่ 16 เลยนะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ดิวขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะจ๊ะออกจากออฟฟิศก่อนนะทุกคนนะ ถึงบ้านแล้วทุกคนน้องหมาก็มากันใหญ่เลย นี่โอ้โอ้อย่ากัดกันสิอย่ากัดกันสิถึงบ้านแล้วนะครับ เล่นกับน้องหมานะแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนนะ เตรียมตัวไปกินข้าวเย็นกันนะจ๊ะ
Soon after.
มากินข้าวเย็นกันนะครับ อันนี้ก็คือให้พี่แม่ครัวทำให้เนาะ ดูเลย นี่นะคะเป็นข้าวกะเพราไข่ดาวแบบปกติปกติเลยไม่มีอะไรนะจ๊ะ
In the meantime.
อยู่ในห้องนอนแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ว่าจะแปรงฟันอาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนนะ แล้วก็ตอนแรกว่าจะทำแบบ vlog 1วันใช่ไหมเอาเป็นว่า 2 วันดีกว่านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปตะลุยดูสงกรานต์พิษณุโลกนะจ๊ะว่าเขาจะเล่นกันยังไงนะครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวอยู่กันดูอีก1วันนะจ๊ะพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ 13 เมษายนนะครับผมวันมหาสงกรานต์นะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะจ๊ะ
The next day.
เช้าวันที่2แล้วนะทุกคนโดนเรียกให้มากินรังผึ้งรังใจเย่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  Hello Hello สวัสดีวันสงกรานต์
เช้านี้เรากินรังผึ้งกัน
อยากเล่นสงกรานต์
วันสงกรานต์ Hello เดี๋ยวเล่นกันไหม
เดี๋ยวไปเล่นที่โรงแรม
ได้เลย
ตอนบ่าย
นี่รังผึ้งรังใจรังผึ้งรังใจเฮ้ยระวังผึ้งกัดระวังผึ้งกัดปากเฮ้ยเฮ้ย
อร่อย
เฮ้ยระวังผึ้งกัดปากเปล่า
ไม่กัด
ฮะ
ยายไปซื้อมาจากไหนคะ
เขาเข็นมาขายอ่ะ
หรอ
เออ เนื้อผึ้งไอ้นั่นตัวผึ้งเยอะเนาะ มันดี
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอ้ำอ้ำสิอ้ำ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 
อร่อยมันแตกในปาก
หรอ ว่าไปกรุงเทพมาตั้งหลายวันเขาคิดถึงแย่เลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ เชื่อปะ
เชื่อ
ไปไหนน่ะเอาตัวเล็ก
ลิบสบูลิบสบี้
แท็บเล็ตหนูหายไปไหน
เหรอ ตะกี้หิ้วไปไหนอ่ะ ไม่หายหรอกตะกี้หิ้วไปไหนอ่ะ
ยายพาไปดูหน่อย
ยายปอก มะปรางอยู่
ขอดูในนั้นหน่อยได้ไหม
ไปที่ดูเข้าไปดูดิ
ดูดิ ในครัวมีป่ะ
ลิบบี้ไปกรุงเทพมาตั้งนานอยู่คิดถึงคิดถึงอ่ะ รักที่สุดในโลกเลยเนี่ย อะไรไหมคะ เป็นไงคะรังผึ้ง
เราวิ่งมาเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอลูกเหรอหรอ
หน่อย
อ่า
มันจะตายเปรี้ยวเลย
เออน่ารักจังเลย
มันแล้วเปรี้ยวด้วย
มันละเปรี้ยวด้วย โอ้ยเอาโคมาจากไหนอะ
โอ้ยเอวาเดี๋ยวตีนะเช้ามากินโค้กเลยเหรอ
ไม่
เดี๋ยวปวดท้อง
เมื่อตอนนี้ยังหิว
กินอาหารก่อน
มาหยิบน้ำเปล่าให้หน่อย น้ำเปล่า
มีอะไรอยู่ตรงบันไดด้วย
อะไรอยู่ตรงบันได
ตกอะไรจากตรงบันไดอ่ะ
โอเคทุกคนกินข้าวกันดีกว่านะจ๊ะ กินข้าวกันดีกว่าจ้า ร้องเพลงอะไรพี่บี้
ไม่บอก
<laughs> ว่าค่ะเขาจะร้องเพลงที่เอวาไม่เคยได้ยินมาให้ไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต เอวาต้องตกใจ กุหลาบและเด้อ
พอแล้วสักเจ็บ
หากไปชังไป
เจ็บมาจนหัวใจเสเว
จะจำหัวใจเส เว
ร้องเป็นด้วยเหรอ
<laughs> ว้ายอีรู้จักได้ยังไงเนี่ยไม่สนละกินข้าวดีกว่าทุกคนนี่เลยนะครับกระเพรานะจ๊ะกระเพราไข่ดาวจ้า อย่าใส่เยอะนะที่รัก ที่รักตัวอ้วนใครเป็นที่รักตัวอ้วนของเขาอะ
หนู
เอ๊ะใครเป็นลิปเซอร์บูลิปเซอร์บี้ของเขาอะ ใช่ น่ารักจังเลย ไหนให้จุบส่งจุบให้หน่อยสิ ส่งจุบให้เขาหน่อยสิ
Soon after.
กินข้าวเรียบร้อยนะครับผมเล่นกับเด็กๆเรียบร้อยนะพร้อมจะออกไปตะลุยน้ำจ้ะ <laughs> ไม่ตะลุยน้ำหรอกดูไม่เล่นนะครับวันนี้นะครับผมไปครับออกจากบ้านกันแล้วนะเดี๋ยวดูจะพาไปดูนะครับว่าเขาเริ่มเล่นสาดน้ำกันหรือยังตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบเที่ยง 45เนาะน่าจะยังไม่ค่อยมีคนเล่นปะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าพิษณุโลกเป็นยังไงนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ให้ดูนะครับทุกคนยังไม่เริ่มดีนะสงสัยแบบว่ามันยังร้อนไปไง เริ่มแล้วเริ่มมีการแบบตั้งซุ้มข้างๆอะไรอย่างนี้อะไรยังไงนะครับเริ่มแล้วแต่ว่ายังไม่เล่นนะเอ้ยเริ่มแล้วนี่ว่ะเริ่มมีซุ้มนี่เธอดูเห็นไหมตืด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 แล้ว ตืดตืดแล้ว เริ่มตืดตืดแล้วเห็นไหมตืดตืดแล้วตืดตืดแล้วนะแอบผิดคาดเล็กๆนะครับผมรถในพิษณุโลกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะไม่ค่อยมีรถนะครับแล้วก็มันยังเที่ยงอยู่นี่บ่ายโมงแล้วมันแบบร้อนมากนะคนก็ยังไม่เล่นกันแต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวสักประมาณแบบ3 โมง 4 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเขาคงจะเริ่มเล่นกันแล้วรถน่าจะติดนะครับตอนนี้ดิวก็มาแวะปั๊มปตทนะมาซื้ออเมซอนกินนะจ๊ะเพราะว่าร้านคาเฟ่ต่างๆในพิษณุโลกวันนี้ก็คือหยุดหมดเลยหยุดสงกรานต์นะครับผมก็ไม่มีกาแฟกินนะก็วันนี้ก็ต้องแวะอเมซอนในปั๊มนะครับผมเพราะว่ามั่นใจว่าไม่ปิดแน่ๆแล้วก็ได้กินแล้วนะเป็นอเมริกาโน่เย็นนะไม่ใช่สิเขาเรียก black coffee เนาะดิวสั่งมาแบบไม่หวานเลยนะจ๊ะขอซูดกาแฟก่อนนะ ฟิน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศกันดีกว่าเนาะไม่ได้ไปทำงานนะวันนี้ก็คือไปนั่งเล่นนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยฆ่าเวลาเพราะว่าวันนี้คาเฟ่ดิวก็ปิดนะครับแล้วก็แต่โรงแรมไม่ได้ปิดนะจ๊ะโรงแรมก็ run ปกติเนาะก็เดี๋ยวไปตรวจงานเล็กๆน้อยๆเนาะก็ไปนั่งเล่นนอนเล่นนะครับเปิดแอร์ฉ่ำๆเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนอยู่นะจ๊ะไป
A few hours later.
ตรวจอีเมลทำงานเล็กๆน้อยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น step ของการดูหนังฟังเพลงนะจ๊ะเดี๋ยวจะเปิด YouTube Netflix ดูนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไป vlog กันต่อที่บ้านเนาะระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวดิวก็จะถ่ายให้ดูนะครับบรรยากาศการเล่นสงกรานต์ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมสำหรับวันสงกรานต์วันแรกของปีนี้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็ถึงบ้านจะทำอะไรต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ vlog สบายๆนะเธอชิวๆเริ่มแล้วนะครับสงกรานต์วันแรกนะพิษณุโลกพิษณุใจนะจ๊ะดูเลย ดิวว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ป่ะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไหมดูทรงแล้วนะหรือว่าดึกๆเขาจะค่อยๆคึกครื้นกันตอนดึกๆวันนี้วันแรกด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีแบบเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมก็จะมีตั้งซุ้มกันอะไรกันเนาะ เนี่ยดูเลยนะครับ ดูเลยดูเลยเห็นไหมเขาก็เล่นการรายการเนาะนี่ช่ำๆจุกๆนะครับ ดิวขับรถพ้นโซนที่เขาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าบ้านนะจ๊ะจะบอกว่าฝนตกลงเม็ดนะครับผม เดี๋ยวฝนตกกระหน่ำแน่เลยดูทรงแล้วนะโอ้ฝนตกเนี่ยโอ้ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเล่นน้ำกันก็สู้ซ่ากลางสายฝนกันไปเลยนะจ๊ะ เราก็ขับรถเข้าบ้านกันนะครับเดี๋ยวเราก็กินข้าวเย็นกันเนาะแล้วก็ไปครับ <laughs> มาทุกคนข้าวเย็นกินคนเดียวนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะที่เหลือจากเมื่อเช้านี้นะจ๊ะเพราะว่าทุกๆคนไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับผมเขาไปกินข้าวที่อื่นกันหมดนะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของขนมจีนนะจ๊ะ นี่นะครับขนมจีนของเรานะครับ เดี๋ยวทานเป็นมื้อเย็นเลยดีกว่า กินข้าวเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะ แสงหมดแล้วนะครับผมก็คิดว่าปิดคลิปดีกว่านะจ๊ะ วล็อกกุ๊งกิ๊ง EP 2 ของเรานะครับผม วล็อกกุ๊งกิ๊งก็จะเป็นแบบ daily life ของดิวนะ vlog ประจำวันนะครับว่าดิวทำอะไรบ้างนะ ไม่ได้มีสาระอะไรนะ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องของดิวด้วยนะครับผมดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย